อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ความจริงที่เธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยจะขอให้เธอ อย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันยังดีพอ อยากจะขอเวลาหน่อย มันคงไม่นานเกินไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNK Music Mall ครับวันนี้นะครับเราอยู่กับกลองชุดอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นสินค้าใหม่นะครับจากแบรนด์ TheONE ครับราคาจะย่อมเยาขนาดไหนนะครับผมเสียงจะเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนไปดูกันครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
และที่อยู่ข้างหลังผมนะครับก็คือกลองไฟฟ้าจากแบรนด์ TheONE นะครับผมซึ่งรุ่นของมันก็คือรุ่น EDM 200 ครับต้องเรียกได้ว่าเป็นกลองไฟฟ้าตัวแรกนะครับที่ BNK Music Mall นะครับนำเข้ามาขายในแบรนด์ TheONE นะครับซึ่งความพิเศษของมันนะครับผมบอกเลยว่านอกจากสีสันที่แปลกตาไปแล้วนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือความ simple และราคาที่จับต้องได้จริงๆครับเรามาดูที่กลองนะครับผมเราจะมีกลองทั้งหมด 4 ใบนะครับผมซึ่งกลอง 4 ใบนะครับความพิเศษของมันนะครับก็คือเป็นกลองหนังมุ้งทั้ง 4 ใบนะครับขนาดถึง 8 นิ้วด้วยกันนะครับให้สัมผัสนะครับใกล้เคียงกับกลองจริงที่สุดนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นกลองไฟฟ้าในยุคปัจจุบันเนี่ยกลองหนังมุ้งเนี่ยค่อนข้างเป็นกลองที่ได้รับความนิยมในกลองไฟฟ้าราคาสูงนะครับแต่แบรนด์ TheONE นะครับก็หยิบการทำหนังมุ้งบนตัวกลองนะครับเข้ามาใส่ในกลอง EDM 200 ตัวนี้ด้วยนะครับผมปกติแล้วครับกลองที่เป็นหนังมุ้งเนี่ยส่วนมากจะเป็นสีขาวที่เราเคยเห็นกันนะครับแต่เจ้า EDM 200 ตัวนี้เป็นสีดำครับใครที่ชอบแบบสายร็อกหน่อยหรือชอบสีดำดุดันเนี่ยถูกใจเจ้าตัวนี้แน่นอนครับผมและอีกหนึ่งความพิเศษนะครับของเจ้า EDM 200 นะครับคือเราได้แฉเต็มใบนะครับถึง 3 ใบด้วยกันนะครับขนาดถึง 10 นิ้วนะครับผมซึ่งเป็นฉาบเต็มใบนะครับนำมาใช้งานได้คุ้มค่าและสวยงามแน่นอนครับที่สำคัญนะครับเขามีโครงเหล็กมาให้ด้วยครับแถมหูฟังของ TheONE มาให้เวลาเล่นในห้องหรือเล่นที่บ้านนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าราคานี้ราคาเดียวเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลองชุด TheONE EDM 200 นะครับ1ชุดมีอะไรให้เราบ้างครับอันดับแรกนะครับก็จะมีกลองขนาด 8 นิ้วทั้งหมด 4 ใบนะครับก็คือจะเป็นกลองหนังมุ้งสีดำทั้งหมดนะครับซึ่งจะมี snare แล้วก็ tom 1 tom 2 แล้วก็ floor tom แล้วก็มี crash นะครับหรือแฉฉาบนะครับมาให้ 3 ตัวด้วยกันนะครับในขนาด 10 นิ้วนะครับรวมถึงโมดูลอีก 1 ตัวนะครับ paddle นะครับ2ชิ้นนะครับแล้วก็มีโครงเหล็กอย่างดีนะครับพร้อมสายแพรเชื่อมต่อกลองและตัวโมดูลนะครับเรียกว่าครบครันมากๆนะครับที่สำคัญครับแถมหูฟัง TheONE อีก 1 ชิ้นครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหากลองไฟฟ้า 1 ตัวนะครับในราคาต่ำ 20,000 นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเพราะว่าปกติแล้วปัจจุบันเนี่ยโมดูลกลองไฟฟ้าเนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบซึ่งแต่ละเจ้าเนี่ยมันก็จะมีปุ่มเยอะนะฮะมีหน้าจอมีขั้นตอนการทำค่อนข้างยากลำบากบางคนแค่ต้องการอยากตีกลองง่ายๆเปิดเลือกชุดกลองแล้วก็ตีได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับเจ้า EDM 200 ของ TheONE ตัวนี้ครับเขาทำมาสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังก์ชันมากมาย simple simple แต่เสียงดีคุณภาพใช้งานได้ครับและต่อไปครับเรามาดูความพิเศษนะครับของเจ้าโมดูลตัวนี้กันครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมด้านบนนะครับจะมีเขียนว่า output นะครับ AUX in USB แล้วก็เป็น 9 โวลต์ด้านหลังนะครับจะมีปุ่มควบคุม 1 ปุ่มนะครับพร้อมช่องเสียบอีก 4 ช่องนะครับนั่นก็คือปุ่ม on off นะครับแล้วก็ช่องเสียบไฟ 9 โวลต์นะครับช่องเสียบ USB นะครับซึ่งสามารถต่อเป็น MIDI เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ได้ครับช่องเสียบ AUX in นะครับสำหรับเสียบเพลงจากภายนอกมาเปิดในหูฟังได้ครับและสุดท้ายก็คือช่อง output ครับสำหรับต่อออกลำโพงหรือต่อออกมิกเซอร์เพื่อใช้งานตามสตูดิโอหรือบนเวทีได้ครับหน้าปัดด้านหน้านะครับก็จะมีเลขดิจิตอลทั้งหมด 3 ตัวนะครับไว้แสดงผลนะครับซึ่งการใช้งานของมันอย่างที่ผมแจ้งไปคือมันง่ายมากๆใครที่ชอบ simple นะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับผมด้านหน้านะครับจะมี 4 ปุ่มหลักๆนะครับที่เราเห็นกันจะมีปุ่ม Play Setup Play and Pause นะครับแล้วก็ปุ่ม Record นะครับซึ่ง 4 ปุ่มนี้สามารถควบคุมและใช้งานทั้งหมดของฟังก์ชันเจ้า EDM 200 ได้เลยครับและไฟแสดงผลนะครับก็จะมีถึง 5 ไฟนะครับก็คือไฟ Kit Voice Song Tempo และก็ Record ครับ ซึ่งในการ set up เสียงกลองนะครับในการเลือกชุดกลองแต่ละใบครับเราสามารถใช้ปุ่มทั้งหมด 4 ปุ่มนี้ในการควบคุมได้เลยครับผมและอีกหนึ่งอย่างนะครับคือด้านบนขวาข้างหน้าจอครับจะมีปุ่มเขียนว่า Metro นะครับ Metro นะครับย่อมาจาก Metronome นะครับผมซึ่งสามารถเปิดไปพร้อมกับการฝึกซ้อมของคุณได้ครับปุ่มบวกลบข้างล่างนะครับสามารถเลือกชุดกลองได้นะครับทั้งบวกและลบนะครับคือขึ้นกับลงนะครับและสามารถปรับพารามิเตอร์ของเสียงกลองได้เช่นเดียวกันครับและปุ่ม volume ครับสามารถหมุนขึ้นลงใช้งานง่ายครับและด้านล่างนะครับมีปุ่ม phone นะครับที่สามารถเสียบหูฟังนะครับเอาไว้ใช้งานในบ้านหรือในห้องคอนโดของคุณได้ครับผมและนี่นะครับก็คือความพิเศษทั้งหมดของเจ้า EDM 200 จากแบรนด์ TheONE ครับ ก่อนหน้านี้นะครับได้ลองตีเจ้า EDM 200 เรียบร้อยนะครับซึ่งส่วนตัวค่อนข้างประทับใจมาก นอกเหนือจากสีสันสีดำแล้วเนี่ยที่ค่อนข้างแปลกตาแล้วก็ดูเท่ดูลึกลับนะครับที่สำคัญครับได้สัมผัสกลองเหมือนจริง เพราะได้หนังมุ้งทั้งหมด 4 ใบนะครับผมเสียงกลองทั้งหมดของเจ้า EDM 200 ตัวนี้นะครับเขามีมาให้มากสุดถึง 35 ชุดกลองครับและ User นะครับสามารถ set up เสียงกลองได้อีกถึง 15 ชุดกลองครับกลองตัวนี้นะครับมีเพลงให้เราตีทั้งหมดถึง 33 เพลงนะครับ ซึ่งใน 33 เพลงนี้มีอีก 2 เพลงนะครับที่เขาว่างไว้ให้เพื่อเราสามารถ install เพลง เพื่อเป็นสล็อตในการซ้อมเพลงของเราได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับใครสนใจเจ้ากลอง EDM 200 นะครับจากแบรนด์ The One นะครับเพื่อนำไปใช้งานนะครับและกลอง EDM 200 ตัวนี้ของแบรนด์ The One นะครับสามารถต่อ USB นะครับเข้าไปใช้งานกับโปรแกรมทำเพลงต่างๆ ได้แน่นอนครับสะดวกสบายแน่นอน และที่สำคัญนะครับเขามีแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถนำกลองตัวนี้ไปใช้งานผ่านแพลตฟอร์ม มือถือหรือแท็บเล็ตของคุณได้ครับเพื่อนำไปใช้เรียนรู้สำหรับเด็กที่สนใจอยากฝึกกลองและเล่นเกมไปด้วยครับและนี่นะครับคือทั้งหมดของกลอง EDM 200 จากแบรนด์ The One ครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาที่ BNK Music Mall ครับเรามีราคาพิเศษสำหรับร้านค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมเอ็ดดี้และ BNK Music Mall นะครับขอลาไปก่อนครับถ้าใครสนใจติดต่อมานะครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่ง BNK Music Mall ของเราด้วยครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเจอกันครับ